ประกาศประกาศโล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 จอจอจอโลจอจอโลจอจอ อันนี้เด้อ เป็นเสียงของแม่กำนันเองอยู่ใส่ซุ่มกระเทยจัดการจัดงานจัดซุ่มแต่งงานจัดผ้าขวัญแล้วก็ล่างถ้วยล่างซ้ำ อยู่ใส่ ออกไม่แม่กำนันเบิ่งหน้าดูดู
แม่
เออ
เจ้าคือส่งอารมณ์ดีแท้แม่
โอ้ยว่าอารมณ์ดีจังไงนกกุมมักเบารุนโอ้ย
ปาด ร้องเพลงใส่เจ้าของคักเนาะ
ไม่ยัง ถึกใจบ่
ถึกใจแม่จ๋าแต่ว่าร้องบ่ถึก
กระซาม
แม่
ยัง
มื้อนี้แม่นบ่มื้องานนั่นน่ะ
ปากกมืองานตะเนาะ
พ่อเจ้าสวยเป็นพิเศษแล้วเนาะ
พิเศษบ่ เธอได้เป็นผู้ใด น้องบ่แม่นน้องจำปากันแล้วกันจำปีจำปี
แม่คอยกับขอเป็นเพื่อนเจ้าสาวอันเด้
เพื่อนเจ้าสาวจังไหนอีจำปามันเป็นเจ้าสาวเธอน่ะเป็นเพื่อนเจ้าสาวก็จริงนะจำปีนะ แต่ว่าเธอน่ะก็ต้องอยู่นิ่งๆ
จ้า
อยู่นิ่งๆตัวเป็นเจ้าสาวหีเขี้ยวบ่ได้เด้สิเฮ็ดโตคือแม่เจ้าของบ่ได้เด้
นั่งลูกนั่งนั่งนั่ง เขาเป็นแม่แล้วก็เป็นแม่ป้าเขา
เอา หนีแม่
ให้มันเคลื่อมลูกเข้าใจบ่
อันแม่
นั่ง
มาบเจ้าเพ
แม่นผู้ใดนี่
อีหยัง
เอาหมอพามแม่
หมอพามเอาคือมาก่อนหมู่หมอพาม
จัก
มาหยัง
ว่า ตั้งแต่อยู่คณะอื่นกูก็บ่ได้เล่นบทหลายปานนี้ บัดมาอยู่คณะนี้จะว่าเป็นหมอพามจะว่าเปลี่ยนออกสุสาก
เออมันดีแล้วมึงมักบ่สั่น
จะ จะน้อยเขาก็คอมเมนต์ด่ากูอีก
อยู่ซื่อๆสนะ ขบวนขันหมากก็นั่นมาเถอะแม่
มันต่างตายยังอยู่
เอาโห โย โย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 
ให้บ้านนี้เอาหีโฮ
เอาโห
เอา
เป็นตะมวน
โย
ลูก
โย
ขบวนขันหมากกำลังเคลื่อนย้ายเข้ามาแล้ว
โยโยโย
โอ้ยม่วนเนาะม่วน เฮ้ย
เออจำบุด
เอาดอก
จำบุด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 
มันคือลิงเดียดอง
เอาเท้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 า
ม่วนมาลูกหลาน
เอา มวนไหลมวนไหลจับปีจับปีลาเอ้ยมาเบิ่งแม่ได้ลูกเป้าหน้ามาแม่ได้เด้อเท้าดองเท้าดองเท้าดอง
อะเดาแม่เดาอะเดาแม่เดาเดาแม่เดาแม่เดาแม่เดา
เท่าดองคอยว่าเป็นอันเดาเนี่ยล่ะเดาคางได้อยู่
อันนี้ทางเด้าเฮ้ย
อ่ะ
ป๋ากูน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 เอา
อย่าง
แม่
เฮ้ย
แม่ เพราะว่าบ่ต้องให้อีจำปาเอาดอก
นาง เป็นหยัง
ผู้เจ้าสองคนนี่เอากันซะ
ย่านแต่เขาบ่ฮู้ว่าเป็นเซียวกันเนาะ
มึงเห็นบ่เขาว่าป๋ากูนเนาะกูก็ว่าน้ำเขาตัว
ไปกู้เงินปาแล้วมันแต่ง
ลูกละ
จำปา
เบล
จะเห็นหน้าจังสันมันดูบดีดิมานี่มานี่มานี่เว้ย
เป็นหยังก็หนาบูด ตก
แต่ยังว่าผมบ่อยากแต่งแม่ครับแม่
ยิ้ม ยิ้ม
บ่อยากแต่งก็ต้องแต่งแม่เสียเงิน
ยิ้มบ่
ของนี่เด้อลูก
เว้ยถามมึง
ไปถามหาอย่างไม่ยิ้มแล้วต่ำบักพุงปุ่นจนเพิ่งไฟใหม่
กูถามอีจำปา
บ้าเอา
จำปา ยิ้ม
จ้าแม่
จำปาไหมเนี่ย
ยิ้มซะก่อน
จำปา
จำปาหน่อย มันจังวัดเอาคัก
ยิ้ม เออมันได้ใจแม่นี่แม่
เงินค่าดองตั้งล้านหนึ่ง ขับข้ามบ่ได้เด้
ซึ่งยากเห็นอย่างภาษาเอาผัวซื่อๆมันกูเด้อนะ ก็ไม่ได้บอกกูคือหมักค่ะป่ะ
มาลูกละ
คันว่าเอาผัวนี่แม่
แม่
เอาดอง
แม่แล้วเจ้าของหีเกี้ยว
ว่าแม่ก็ต้องอดเอา
เอาเจ้าบ่าวนั่งเจ้าบ่าวนั่ง
นั่งนั่ง
นี่นั่งใกล้ๆเจ้าสาวนี่
เอา มาหอดมาถึงประลัมพิธีแล้วกับพักกันนั่งลง
นี่แม่ป้าป้า
เออใส่ละเจ้าเบล
เอาใส่ผู้ใดเป็นเจ้าสาวกันแน่บันคือใส่สูทขาวทั้งคู่
สุดขาวนี่ใส่ไว้อะไร
วัน
ปาดเงินอีหลีตัวนี้แม่ ล้านหนึ่ง ปาดหายแล้วเอาขึ้นบ่นี่ อีปอกแหลกของแข้งของขาผู้ใดเอาขึ้นมึงตาย
ปานั่ง
พักกันนั่งลงบาทเนี่ย
จะปานั่งละ
สงบสติอารมณ์ ให้เกียรติ ให้เกียรติพ่อพาม นั่งลง เคยนั่งบ่
บ่มุข่อยรวยมุข่อยบ่ดัง
เย้ย อย่ามารวยบ่นั่งถอนั่งบ่ได้ดอกนั่นน่ะ
เออ
นั่งลงเนี่ยสุดแตกผู้ล้น
รู้ดีเนาะ
สแตกดีเป็นอย่างเนี้ยมันมัน
อืม
เจ้า เจ้าพากิน
แต่งตัวเขาก้นปะบู
อืม วันป่าบูเถ่า เอาบาดนี้ตั้งมกตั้งใจ
ก็ตั้งปานนี้ละ
มึงอย่าเถ่าเด้อคนนี่
ฮะ
มึงอย่าเถ่าเด้อ
เออมันกะสิเถ่าสุคนอะไรเย้ยเอ้ยอย่าบอกไปทั่วอะไร
เอาตัวตั้งแล้วตั้งแล้วตั้งแล้ว
แต่ไม่ยิ่งแห่งเถ่าหรอก
อืมเราไปใส่ไม่ยิง
ฮะ เจ้าน้อยกระต่าย เบ้าหยอกซื้อได้แม่เด้อ
เออ เออ บ้านมาแล้วลูก
ตายมึง
ผู้ใดมาอีกบาท
กอดมาแม่
งานของเฮามันคือสิเป็นจังซี่
อย่าเด็กไร
เอาตั้งมกตั้งใจอย่าไปสนใจไทยแขกไทยข้า หาแนวอยากแนวกิน
ตามแผนเฮา
ผู้ใดผู้ใดมีปัญหา
ปัญหามีปัญหาอยู่
กูม่อมเราบัก
มีปัญหากับ
หยุด
หยุด
อะไรมาไม่แล้ว
ไผมันมีส่วนเกี่ยวของถอย
หยุด
งานนี้ปอดคุ้ม
ปัดท้อ
อ่า
ว้าว
บักบอด
อ่า
เสนอหน้ามาอย่างงานนี่
ไผวะไผไผ
แม่มึงนี่แล้ว
แม่วะ อีแม่อีหาขวมึงให้กูด่ามึงเลยต่อ เฮ้ย
แม่มึงกินเหล้า
โอ้เฮ้ยไผ่ไผ่ไผ่ไม่มาหากับกู
ดาว
มานี่
ผู้ใดผู้ใด
กูสิแค่กับแม่กูผู้ใดห้ามยุ่งเว้ย
ผู้ใดดอกเทาบักขี้เรา
ปาดอีแม่
ห้ามยุ่งเว้ย
เจอีบักชาติ
ห้ามยุ่งมึงห้ามยุ่งกับกู ใครอยากยุ่งกับกูมีปัญหาหรือเปล่า
มันถือกูบักปอบมึง
สุภาพบักบอดกลับขึ้นเมื่อเดี๋ยวนี้
เฮ้ยกูไม่กลับกูไม่กลับเว้ย กูสิแต่ง
เอาเลยมึงเอาเลย
อย่าไปซ่า
กูแต่งงานกับปา
แล้ว
กูแต่งงานกับจำปา เฮ้ย มึงอยากตายวะไอ้เถ่าฮะ กูไม่เคยหักมึงเลยกูไม่เคยหักมึงเลยกูไม่เคยหักมึง มึงไม่เคยหักกูกูไม่เคยหักมึงคือกันเว้ย
บักข้ามึง
ไอ้
มันถือตาแม่แล้วบอล
มึงเห็นอีแม่นี่ฮะ
มึงมาแม่ดู บอล
แม่
มึงเห็นอีหยังลงไปเดี๋ยวนี้ฮือบอด
กูไม่ได้บ่อยมึงมาตีแล้ว
แม่
มึงตีได้ยัง มึงไปอีแม่ด้วย
ตาแตกมาย่า
แม่
มึงโลตู่บอกว่ามึงเห็นอีหยังลงไปเดี๋ยวนี้ฮือบอด
อนามัยอนามัยอยู่ใจอนามัยปิดไป
เขา ซอยกว่านี้
จะแม่
แม่บอกขอโทษ
ไปเจ็บตาลาย บ่ไหวแล้ว
แม่ขอโทษแม่
อีแม่เขา
แล้วเก็บตา
แม่บ่เห็นแม่เจ็บตาเบล
ว่าแล้วอย่าใส่กันกาวติดคนตาบูด
แม่บอกขอโทษแม่
มึงฟังกูไว้
แม่มองแม่แม่มองเห็นเดียวบ่ครับแม่
แม่เจ็บตาแห้งบ่ไหวแล้วเท่า
บักบอด มึงรู้ตัวบ่ว่ามึงเห็นอีหยังลงไปเหรอ
มันแกงไม่ใช่ตาแม่บังหัน ตาถอยยังแยงบ้างเนี่ย
ขอโทษครับแม่
จะไหน ขอคำแม่แม่มึงเดี๋ยวนี้
แม่ขอโทษครับแม่
นั่นนั่นถังออกซิเจนอยู่หัน มาทัดตายติ โอ้ยกูละมันตายแล้ว
กราบตีนแม่มึง ขอคำแม่อีแม่เดี๋ยวนี้
บอลขอขมาแม่เป็นเทือสุดท้าย
กูบอกแล้ว
แม่ทำใจดีๆไว้เด้อครับ
กูไม่ได้สิมีดตีแม่
บอลไม่ได้ตั้งใจตีแม่
หรือมันเป็นกรรมของก่อย
แม่ทำใจดีๆครับ
ลูก บอสแม่ขอโทษ
ไอ้
บอลรักแม่
ตายไปตาหน้ามึงตาบอดอีก มึงฟังกูไว้
บอลรักแม่นะครับ
เห็นปะ
แม่
มันคงเป็นกรรมของแม่ แม่สั่งเจ้าแต่น้อย บ่ยอมรับว่าเจ้า เป็นลูกของแม่ ต่อไปนี้ มันคงจะเป็นกรรมของแม่
แม่จะบอกจังสันว่าแม่หมอยังอยากอยู่กับแม่
เอาสวดๆให้ทีมงานนะครับพี่น้อง
ไปพาแม่มึงเป็น
<laughs> โอ้ยเนาะอ่อนซ่อน
เขาแต่งตัวเป็นหมอลำกวนจะไปแข่งกีฬาอบต
<laughs>
ให้เช่าให้ได้ไปนี่
อันนี้เป็นเรื่อง
ใส่บ่ได้
เรื่องล่ำนะครับจากทีมงานบาทหมอลำฝากตอนพี่น้องนะครับที่ว่าขั้นเป็นละครก็สิเป็นละครสั่น
ละ
นะครับพี่น้อง
ให้อายเว้าจะค้ำเนี่ย
มันยังไอ
อัน วังหันวังอันแม่ลมลงบักนี่นางลงสุคนนางลงเบิร์ด
เออ
ผู้ใดตด
เจ้าอะละ ว่าแม่นผู้อื่นดอกเจ้าอะละโตดอ่ะ
กูถือกินหินหินอยู่แต่ว่ากูประกล้าปาก
ไปนี่ไหมเอ้าเดี๋ยวสรุปไปพี่น้องเอาฟังสกอนเบิร์
เจ้าอะ
เอาสรุปสรุป
ดติดฟังบอลลุเรื่อง นะครับ บักบอดนะครับซึ่งเป็นพระเอกของทีมงานนะครับได้ขาแม่เจ้าของด้วยความว่าเออตกขมะ
ครับผม
บ่แม่นว่าตกขมา
เออซูนแห้ง เขาเอิญ
คือตาบอดบ่เห็นหยัง
เออตี
เออผ่านออกไปแล้วพอมาถือแม่เจ้าของ
ตีมัว นี่ละเพิ่นว่ากรรมกรรมผู้ใดเฮ็ดไว้กสิจองไปทุกชาติไป
ข้าเจ้าก็เลยว่าเขากำสนองเขาเจ้า
อีหยังเขากำสลองกับเจ้าอย่างเจ้า
กำสนองกรรม
โอ้
เอาฝากไว้ครับศิลปินหลายๆท่านครับจากทีมงานบ้านหมอลำเนาะ ขอบสนับสนุนนะครับนี่คือ อี พี แรกนะครับเขาอัดสีบอลลงโตปันไดเนาะนะครับศิลปินเป็นศิลปินพี่ก็ว่าได้
ศิลปินเป็นศิลปินน้องไม้เบิร์ด
นะครับ แม่
กากกับหัวกะเขาวงการเมื่อวานนี่มืออื่นก็สิออกจาก
เหรอ
อีปอบเมืองหมอลำมันบ่แม่นไปจำศีลวันศีล มันสิออกไปว่าแท้
ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมกะเป็นศิลปินน้องใหม่ผู้หนึ่งที่